การแข่งขัน World Humanoid Robot Games ครั้งแรกของโลก จัดโดยทางการกรุงปักกิ่ง และ China Media Group หรือ CMG จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 สิงหาคม ที่สนาม National Speed Skating Oval หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ice Ribbon กรุงปักกิ่ง มีหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กว่า 500 ตัวจาก 16 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน พิธีเปิดเต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ เมื่อศิลปินขึ้นเวทีร่วมกับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์แสดง street dance และโชว์ศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูจีน การแข่งขันตลอด 3 วัน มีทั้งการประลองฝีมือแบบตัวต่อตัว การโชว์ทักษะ และการจำลองสถานการณ์ มีหุ่นยนต์กว่า 280 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน และหนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนรอคอย คือการแข่งขันฟุตบอลหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ซึ่งความก้าวหน้าด้านความเร็ว ความเสถียรและทักษะการเล่น จะทำให้เกมตื่นเต้นกว่าที่เคย หัวหน้าทีม HTWK Robots จากเยอรมนีกล่าวว่า
Much more stable. You can play much better games,
หุ่น ยนต์รุ่นใหม่
and hopefully we'll see that
เร็วขึ้นมาก
at this competition.
มีความเสถียรมากขึ้น และสามารถเล่นได้ดีกว่าเดิม
看到球自己去追，然后判断
หัวหน้าทีม Booster Robotics จากจีนอธิบายว่า
从球和球门的方向。
หุ่นยนต์มองเห็นลูกบอล ไล่ตาม กำหนดทิศทางของลูกและประตูด้วยตัวเอง ก่อนจะตัดสินใจว่าจะเตะไปทางไหน งานนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ซึ่งเทคโนโลยีพัฒนามาถึงขั้นที่สมบูรณ์